การโกหกด้วยความจำเป็นเป็นกรรมไหมเป็นนะ ดังนั้นเป็นหมดนะโยม นะ เราจับก้อนเหล็กแดงเนี่ยบอกไม่ร้อนได้ไหม ไม่ร้อนหรอกจับไปมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้โยมจับก้อนน้ำแข็งมันจะร้อนได้ไงมันต้องเย็น นะ พุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดมีกายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาก็จะคดไปด้วยจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทงูตะขาบแมลงป่องแมวหนูนกเขา ที่เป็นสัตว์ที่มีสัญชาติกระเสือกกระสน นะ เนี่ยคือความเป็นสัพพัญญูของพุทธเจ้าที่เห็นหมด แจกแจงไว้ให้ ดังนั้นเราต้องเลือกทำกันเองไง นะ มันจำเป็นถึงขนาดที่เรายอมไปนรกเพราะสิ่งนั้นเหรอไม่คุ้มกัน นะ ต้องหาวิธีหาวิธี หลีกเลี่ยงการพูดนะ หลีกเลี้ยวลดหย่อนผู้เจ้าให้ใช้ปัญญาก่อน นะ ให้ใช้ปัญญาหลีกเลี้ยวลดหย่อนได้ เหมือนกับสัตตบุรุษเนี่ยคนดี จะไม่พูดความไม่ดีของคนอื่น ถ้าไม่ถูกใครถาม ถ้าถูกใครถาม ก็จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยละเอียด ให้รู้เถอะว่าคนคนนี้เป็นสัตตบุรุษคนดี เห็นนะ แต่ความไม่ดีของตนเองเนี่ยไม่ถูกใครถามก็เปิดเผย ถ้าถูกถามเนี่ยเปิดเผยเยอะๆความไม่ดีตัวเอง ความดีของตนเองอย่าเปิดเผยถ้าไม่ถูกใครถาม ถ้าถูกถามพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่ากล่าวความดีของตนเองโดยละเอียด นะเก็บไว้บ้างให้คนอื่นเข้าไปพูดนะ แต่ความดีของผู้อื่นเนี่ยพูดไปได้เลยแม้ไม่ถูกใครถาม แต่ถ้าเขาถามความดีคนอื่นบอกให้หมด นะไม่ต้องไปลดทอนไว้ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่มันแซงหน้าเรานะกดความดีมันไว้ก่อนไม่มีบอกเถิดนะให้ทราบเถอะว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษคนดีเข้าใจไหม อืม
พระอาจารย์ครับ แล้วระหว่าง การโกหกด้วยแบบความจำเป็นกับโกหกด้วย โกหกด้วยความจริงใจนะครับกรรมเท่ากัน
ก็เป็นวจีกรรมคดเหมือนกันแต่ผลนั้นต่างกันไง ผลของการที่ โยมโกหกแล้วไม่กระทบคนอื่นเนี่ยใช่ไหม อ่า อกุศลก็เกิดขึ้นน้อยกว่า ถ้ามันกระทบมากอกุศลก็เกิดมาก แต่ผลจากตัวเองเนี่ยก็คือวจีกรรมคดใช่ไหม ไม่ไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดพล่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆนี่ลักษณะของการโกหก นะ นั่นเราต้องฝึก ฝึกแล้วเราจะรู้จักวิธีการใช้คำพูดที่ไม่โกหกด้วยและไม่เกิดการกระทบกระทั่งด้วย นะ ไม่งั้นปัญญามันจะไม่เกิดเนี่ยถ้าโยมคิดว่าชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยการโกหกเท่านั้นเนี่ยโอ้โหแย่เลยจบเลย โยมจะหาความจริงใจจากใครไม่ได้ในโลกนี้ ทุกคนถ้าโกหกเป็นพื้นฐานกลายเป็นต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงกันนะไอ้คนนี้คุยกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าทำธุรกิจกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าเนี่ย นะมันน่าจะจ่ายเงินมันจะจ่ายเงินเราวันนี้ไหมเนี่ยใช่ไหมโยมจะระแวงจะทำอะไรเดือดร้อนไปหมดเลย นะ อืม เช่นเนี่ย
อาจารย์เคยได้ยินได้ฟังมา พระโสดาบัน มีเมีย ได้
ได้โยมได้ โสดาบันแค่ศีลห้าบริบูรณ์ปุถุชนเรา โคคารวะเนี่ยเป็นโสดาบันได้ ขอให้มีศีลห้าบริบูรณ์นะและมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นโสดาบันแล้ว ดังนั้นโยมจะวัดว่าใครเป็นโสดาบันโยมเอาตัวนี้ไปอ่านก่อนห้าสิบสี่นัยยะที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่เคยบอกว่ามีครอบครัวไม่ได้มีได้ นะ นางวิสาขาเป็นโสดาบันมีลูกเต็มเลย ยังเป็นโสดาบันไม่ได้บวชด้วยเห็นนะ อยู่ที่ตัวคุณธรรมคุณธรรมเพียงพอไหมล่ะ ยังบูชาไฟบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดูหมอดูฤกษ์ดูยามใครสะกิดไปดูหมอฉันก็ไป เนี่ยปุพพันตานุทิฏฐิอภรันตานุทิฏฐิความเห็นปาลบขันเบื้องต้นเบื้องปลายยังอยาก ยังอยากรู้อยู่เห็นนะโสดาบันเลิกอยากแล้วตรงนี้ นะ อดีตที่ผ่านมาก็ตามอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็ตามก็ล้วนแต่ขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นอยู่จะไปสนใจอะไรกับขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วและที่ยังมาไม่ถึงโสดาบันจะจืดกับเรื่องพวกนี้หมดแล้วเห็นนะ เนี่ยโยมอ่านดูนี่มีข้อมูลหมดเลย นะเห็นนะโสดาบัน ดังนั้นเวลาเราประเมินเนี่ยอย่าเพิ่งคิดเองไง ต้องกลับไปดูคำพระศาสดาศาสดาบอกละเอียดมาก แต่ก่อนเราเคยคิดว่าผู้เจ้าคงจะบอกหลักการคร่าวๆหลวมๆไว้แต่โอ้โหผู้เจ้าลงรายละเอียดหมดยิบเลย นะอืมทุกเรื่องมีคำตอบหมด ความเห็นของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าตอบไว้หมดแล้ว มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าบอกคิดไม่เกินหกสิบสองแบบบัญญัติทิฏฐิหกสิบสอง มนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ ดังนั้นผู้เจ้าตอบปัญหาของคนทั้งโลกไว้หมดแล้ว ใครจะไปคิดแปลกแบบไหนก็ตามจะวนอยู่ในทิฏฐิหกสิบสองทั้งสิ้น นะ การถือศีลห้าอย่างมั่นคงแล้วจะมีประโยชน์อย่างไรกับบุคคลคนนั้น บุคคลคนนั้นจะชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อการพ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรก พระองค์จึงบัญญัติตัวศีลห้าว่าภัยเวรห้าประการถ้าไม่ได้กระทำตรงนี้ให้ดี คนนั้นจะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของผู้ทำปาณาติบาตย่อมเป็นไปเพื่ออายุสั้น วิบากอย่างเบาของผู้ทำอทินนาทานคือลักขโมยย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งโภคะ วิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ที่ทำกาเมสุมิจฉาจารย่อมเป็นไปเพื่อการก่อเวรด้วยศัตรู วิบากอย่างเบาของผู้ที่โกหกมุสาวาทของผู้เป็นมนุษย์ นะย่อมถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงถูกเขาใส่ร้ายป้ายสี นะ วิบากอย่างเบาของผู้ดื่มสุราเมลัยของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากอย่างอื่นคือเป็นไปเพื่อ วิปลาส ความเป็นบ้า นะ แต่ถ้ายังหนักเหมือนกันหมดคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นั้นศีลห้ามีประโยชน์เป็นปกติที่เราทั้งหลายควรจะกระทำให้ได้เป็นปกติ เพราะถ้าใครทำไม่ได้เนี่ยอบายเป็นที่หวังได้นะ
ยังไงถึงจะไม่เกิดเป็นมนุษย์
ทำยังไงจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เหรอ
ถ้าศีลภายในข้อใดข้อหนึ่งในศีลห้า ก็มีสิทธิ์จะเกิดมนุษย์ใช่ไหม
ไม่แน่ ไม่แน่ ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสั่งสมสุตตะได้ทำสมาธิพ้นอบายได้และเป็นอริยบุคคลได้ด้วย พระเจ้าตรัสไว้กับพระนนท์บุคคลสิบจำพวกในโลก นะ ดังนั้นการทำสมาธิมีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่า โยมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสั่งสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มาก นะเดี๋ยวมันจะไปเกื้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เอง เข้าใจไหม มันจะเกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมานะ ถ้าถ้าศีลห้ายังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมได้ โยมไม่ต้องรอ นะ เรากำหนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องศีลอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้ คือถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไง มนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากศีลสมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิก่อนก็ได้ หรือสมถะกับวิปัสสนา มรรคมีองค์แปดเนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อน นะสองข้อแรกเป็นปัญญา สามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิ ส่วนมรรคแปดพอพูดย่อเหลือสามจะพูดศีลมาก่อนศีลสมาธิปัญญามรรคแปดพูดเหลือสองจะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสสนาคือปัญญา อะไรเริ่มก่อนก็ได้คนนี้ยังไม่พร้อมศีลทำปัญญาทำสมาธิไปเลยผู้เจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐาน ถ้ามนุษย์ปกติผู้เจ้าสอนจะสอนศีลก่อน ตามด้วยสมาธิและปัญญา แต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไร สัมมากัมมันตะศีลห้าศีลห้าสามข้อแรกเอาแล้วอีกสองข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาสามข้อแรกก่อน ดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทำตรงนั้นก่อนเข้าใจไหมอ่า อย่างนี้
การ เคยตีสุนัขใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
มีบางคนตีสุนัขแต่ก็กลัวว่าจะตายแล้วเกิดเป็นสุนัข
อืมอืม
ก็รีบปฏิบัติธรรม
อ๋ออ๋อ
รีบภาวนา
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะลด
ลดได้ได้
กลัวมากว่าเกิดใหม่จะเป็นสุนัขเพราะว่าไปตีสุนัขอะไรอย่างเงี้ย่
อาการตีสุนัขคงไม่บาปขนาดนั้น นะ
บางคนก็กลัวนะคะ
อ่าฮะกังวลไปเองไงคือไปคิดปรุงแต่งเองว่ามันเป็นบาปหนัก ทั้งที่ไม่หนักแต่พอไปคิดให้เป็นทุกข์ก็เลยได้ไปอบายเหมือนกันนะเพราะจิตเราไปสร้างทุกข์เอง
แต่ถ้าปฏิบัติรีบภาวนา
พ้นได้ ใช่ ใช่ศีลสมาธิปัญญาแก้กรรมได้ทุกชนิด นะ พ้นจากกรรมได้หมด อืม อ่า
ในชีวิตประจำวันรักษาศีลห้าครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมต้องบวช
ในชีวิตประจำวันรักษาศีลห้าครบแล้วทำไมต้องบวชด้วยเหรอ
เป็นคนดีแล้วทำไมต้อง
เป็นคนดีแล้วทำไมต้องบวชด้วยตอนนี้รักษาศีลห้าครบเนี่ย จิตยังฟุ้งซ่านอยู่ไหม ถ้ายังไม่ทำสมาธิยังหลุดไปอบายได้นะเพราะยังฟุ้งซ่านอยู่ จะมีปริพาชกคนหนึ่งเนี่ยที่เห็นคนรักษาศีลห้าแล้วไปเกิดในอบาย นะผิดศีลห้าไปเกิดในสวรรค์เข้ามาถามผู้เจ้าว่าที่เขาเห็นเนี่ยจริงไหมผู้เจ้าไม่ตอบ เขาเดินหลีกไปพระนนท์ถามว่าพอรับฟังได้ไหมผู้เจ้ารับฟังได้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นผู้เจ้าจึงตรัสบุคคลสิบจำพวกในโลก บางคนทุศีลแต่มีการสั่งสมสุตตะนะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในธรรมตถาคตเนี่ยนั่งสมาธิคนนี้ พ้นอบายได้ นะทั้งที่ทุศีลแต่บางคนศีลดีแต่ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยทำสมาธิไปอบายได้ นี่มันมีอีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะอ่าดังนั้นศีลห้าอย่างเดียวไม่ได้เป็นเครื่องประกันโสดาบันศีลห้าต้องบวกกับโสตาปัญญังคสี่สองอันถึงจะเป็นโสดาบัน เห็นไหม อืมเช่น
ค่ะแล้วการทำสมาธิค่ะที่ช่วยได้ระดับหนึ่งก็คือจะรู้ได้อย่างไรว่าถูกต้องหรือเปล่าคือ
การทำสมาธิรู้ได้ไงว่าถูกต้อง ก็ต้องเป็นคำตถาคต อย่างถ้าโยมนั่งสมาธิ จะต้องทำอย่างไรพระองค์ให้เจริญอานาปานสติ บอกภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นเห็นไหม รู้สึกลมที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกยาวรู้สั้นรู้นี่ไม่ต้องบังคับมันปล่อยเป็นธรรมชาติ มีคำบริกรรมอะไรไหมไม่มีไม่มีอย่าไปเติม พุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมนี่เป็นประเด็นใหญ่อันหนึ่งเห็นนะ ทั้งชีวิตโยมจะไม่เคยเจอพระสูตรที่พระเจ้าสอนอาสารีบุตรนั่งท่องอันนี้คำนี้ไปนะไม่มี นะนี่อานาปานสติล้วนๆเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราทำหนังสือมาให้เนี่ยอานาปานสติเนี่ยโยม ทั้งชีวิตพระเจ้าตรัสแค่นี้สามสิบสองพระสูตร นะครบหมดแล้วโยมอยากเจริญอานาปานสติเดินตามนี้เป๊ะจบเลย นะทำสมาธิแค่นี้เข้าใจไหมอ่า
การภาวนา เรา ให้จิตใจอยู่นิ่งๆไม่ไม่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้สบายๆเท่านี้ก็พอไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเพ่งอะไรใช่ไหม
ถูกต้องนะ เท่านี้ก็พอ ถูกต้องเห็นจิตของตัวเองแค่นั้นเองว่าจิตเนี่ยเคลื่อนไปไหน จิตไปรู้อะไรระบบการทำงานของธรรมชาตินี้เป็นอย่างไรนี่โสดาบันจะเห็นตรงนี้เฝ้าสังเกตตัวเอง ความเป็นตัวเองเนี่ยคืออะไรบ้าง นะจะรู้จักหมดโสดาบันจะรู้จักขันธ์ห้าไง รูปกายเราเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งจะรู้จักและจะรู้ว่าธรรมชาติห้าตัวนี้ทำงานกันยังไงคือจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ อย่างจิตเราเนี่ยอยู่กับรูปกายลมหายใจสักพักเดี๋ยวหลุดไปคิดอดีตหลุดไปคิดอนาคตหลุดไปรู้สึกสุขทุกข์จะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้นี่เป็นอาสาธารณญาณญาณของโสดาบันเห็นนะเนี่ยเห็นตรงนี้ผู้เจ้าเห็นตรงนี้ และเมื่อเห็นตรงนี้แล้วประโยชน์จะได้อะไรจะถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้าได้ นี่แหละ ประโยชน์สูงสุดเขาจะเข้าถึงอมตะธรรมคือนิพพานได้ความไม่ตาย ใช่ไหม
แล้วก็ การการ ทำจิตให้นิ่งมีสมาธินี่ จำเป็นต้องหลับตาไหม
การทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิจำเป็นต้องหลับตาไหม ผู้เจ้าไม่ได้ไม่ได้บัญญัติเรื่องการหลับตาหรือลืมตาแต่บอกว่าการเจริญสมาธินั้นจะทำให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก การที่ตาลำบากคือการเปิดตากว้างตาจะแสบนะ แต่ตาไม่ลำบากผู้เจ้าปกติสอนอย่างไรให้ภิกษุเป็นผู้มีปกติสายตาทอดลงต่ำโยมมองต่ำตาจะสบาย แค่นั้นเองแต่หลับตาก็ไม่ได้ผิด นะแต่มองต่ำก็สบาย นะ
เดินนะเดินทำได้ไหมเวลาเดิน
เดินได้ ผู้เจ้าผู้เจ้าบอกเลยว่าสถานที่ใดก็ตามที่เธอนั่งยืนเดินนั่งนอน แล้วเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่สถานที่นั้นคือสถานที่อันเป็นทิพย์ นะ นั่นแหละโยมอยากให้สถานที่บ้านของเราโรงงานของเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์พาคนนั่งสมาธิ ที่นั้นคือที่อันเป็นทิพย์ นะอ่า ที่ที่ใครก็ตามไปนั่งเข้าสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่ณที่นั้น เห็นนะ ดังนั้นเดินก็เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ยืนนอนนั่งได้หมด ดังพระสูตรนี้ นะอืม
อาจารย์ วัน มีบางบางท่าน นั่งสมาธิแล้วบอกเห็นดอกบัว
นะฮะ
ทอง
อ่าฮะ
อยู่ในประตู มีประตูใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ดอกบัวเนี่ยสีทองอยู่ด้านใน
อ่าฮะ
ถ้าเห็นบ่อยๆอย่างนี้
อ่าฮะ
ไม่
ไม่มีสาระอะไร
ไม่มีสาระ
นั่งสมาธิเห็นดอกบัวสีทองมีประตูอยู่ข้างในอะไรไม่มีสาระเห็นได้จิปาถะ โยมเอาอริยสัจสี่ไปจับสิ่งที่เห็นนั้น เกิดไหมเกิดดับไปหรือยังดับไปแล้วเกิดดับไม่ใช่ของจริง นะ ดังนั้นโยมไปดูที่ที่ ที่พระสูตรที่พระเจ้าบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง มันไม่สามารถบอกได้ว่าสีสันวรรณะอะไร ยาวเล็กสั้นใหญ่ไม่มีมิติ ดังนั้นถ้าเป็นนิพพาน โยมไม่สามารถบอกอะไรได้ มันเป็นสุญญตาคือความว่าง เหมือนอากาศเนี่ยจะบอกว่ามันยาวสั้นไงอากาศ มันสวยไม่สวยอากาศสวยไม่สวยเป็นไงมันบอกไม่ได้ นะอย่างเนี้ย นะ
อาจารย์คะ
อ่าฮะ
เอ่อตอนที่ทำสมาธิอะค่ะถ้าเกิดไม่มีคำบริกรรมเนี่ยบางทีทำให้เราฟุ้งซ่านง่าย
อืม
ถ้าพระอาจารย์มีคำแนะนำ
ถ้าไม่มีคำบริกรรมเหรอจะฟุ้งซ่านง่ายเหรอ อ๋อ
เหมือนสังเกตลมหายใจอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบ คิด
ก็สัจจะความจริงไม่งั้นเราจะเห็นสัจจะความจริงอย่างไร และเวลามีคำบริกรรมยังกับว่าเราไม่ฟุ้งอ่ะฟุ้งเหมือนกันนะ
เหมือนเราบางบางคนบอกให้เอ่อให้รู้สึก ที่ท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยุค
ก็รู้สึกว่ามันทำให้เรียกกับงานเรียกสติกับงาน
คนที่เก่งที่สุดคือพระพุทธเจ้าถ้าสิ่งนั้นดีพระเจ้าบัญญัติไว้แล้วพระเจ้าสัพพัญญูนั้นรู้เป็นพันๆหมื่นๆแสนๆปี แล้วสั่งห้ามใครบัญญัติอะไรทั้งสิ้น ใครจะประเสริฐใครจะเป็นสัพพัญญูเท่าพระเจ้า นะไม่มีอย่างนั้นพระเจ้าก็พูดผิดสิ ใช่ไหมถ้าบัญญัติใหม่ได้เราคัดง้างคำศาสดาได้เลยพระตถาคตพูดไม่จริงยุคนี้แต่งใหม่ได้ยุคพองดี นะคำบริกรรมดี เราขัดกับศาสดาตัวเองทันทีทั้งที่พระเจ้าห้ามแตะเลยเห็นนะเนี่ยเพราะนั้นพระเจ้าต้องมาอันดับหนึ่งโยมอาจารย์เราต้องมาอันดับรอง ใช่ไหมอ่า ใช่
เราเดินตามพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ว่าบางทีเราหาตัวช่วยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ ตัวช่วยต้องเป็นตัวช่วยจากพุทธวจนะ จากคำตถาคตด้วยกันเองเช่น เจริญอานาปานสติแล้วแหมมันยังไม่ค่อยดีจะทำยังไงผู้เจ้าบอก ทำที่เกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติเช่น อย่าคุยมากอย่านอนมากอย่าคลุกคลีกันมากเป็นผู้มี อาหารน้อยนะสั่งสมสุตตะให้มาก คืออย่ากินมาก กินพอดี การกินพอดีเป็นอย่างไรผู้เจ้าสอนอีกนะลงรายละเอียดไปอีกนี่ตัวช่วยเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอ่าเห็นนะ บอกละเอียดละออยิบเลยอยู่ที่โยมเนี่ยรู้พระสูตรผู้เจ้าเยอะไหมถ้าโยมรู้เยอะโยมจะมีตัวช่วยเยอะ เข้าใจไหมอ่า ลูกประคำ
ใช้รูปประคำ
อ่าคนจีนใช้ลูกประคำช่วย
ไม่ไม่คิดอย่างอื่น แต่บางครั้งก็ใช้รูปประคำนะคะ
มันจะ
พุทโธพุทโธพุทโธ
มันจะหลุดออกจากกายวาจาจิตผู้เจ้าไม่เคยอาศัยอุปกรณ์อะไรนอกกายวาจาจิตเลย ใช่ไหมมันจะเป็นกัลยาณวัตรใหม่ที่คนรุ่นหลังไปบัญญัติขึ้น นะอ่า
อาจารย์อย่างอย่าง มหายานหรือจีนเนี่ยก็จะใช้
อือฮึ อ่า
รูปประคำช่วย
อ่าฮะอ่าฮะ คือมหายานเขาไม่ได้ใช้พุทธวจนะไงเขาถือคำสาวก ซึ่งคำสาวกผู้เจ้าตรัสไว้แล้วว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนอย่าไปฟังอย่าไปเรียนอย่าไปศึกษา พระองค์กำชับไว้เลยเห็นนะ เราจะได้กัลยาณวัตรใหม่ๆเข้าไป อืม
คือบางคนจะไม่ได้เลย ว่าเท่าที่ทราบนะคะ
อ่าฮะ
พอขึ้นรถปุ๊บเนี่ยรูปคำมาสวด
อ่าฮะ
ทำให้ใจเขาที่ไม่เกี่ยวเรื่องโน้นเรื่องนี้เขาก็สบายใจ
อ่าฮะ ทำไมเขาไม่เจริญอานาปานสติอย่างพระตถาคตบอก
ทำไม่ทำไม่ได้บางบางคนทำไม่ได้
ต้องต้องต้องฝึกไงต้องฝึก เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าโยมไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วผู้เจ้าบอกว่าเธอเจริญอานาปาลูกประคำได้ไหมคะโยมไปแย้งผู้เจ้าใช่ไหมมันไม่ใช่ฐานะนะ ใช่ไหมอ่าอย่างเนี้ย อ่าฮะ
มีมีบังเอิญนะคะเออเคยเคยมีพระอาจารย์ท่าน คนจีนนะคะ
อ่าฮะ
นานแล้วเป็นสิบปีก่อน
อืม
พอดีมีมีเรื่องเรื่องหนึ่งค่ะ
นะฮะ
เดือดร้อนเกี่ยวกับแล้วเขาก็สอนมาบอกว่าให้ไปสวด โดยใช้รูปคำนะ
อ๋อ
หนึ่ง หนึ่งล้านคำ
อ่าฮะ
ปรากฏ สิ่งมหัศจรรย์ก็คือ
อ่าฮะ
ตัวช่วยรูปคำมาช่วยให้เรื่องนี้หายไป
อ่าฮะ
ดีขึ้น
อ่าฮะ
ก็เลย พระอาจารย์ส่ง
นั่นแหละ
ส่ง
สิ่งที่ส่งผลจริงๆคือกรรมทางกายวาจาจิตของเราที่ได้ทำไม่ใช่ตัวช่วยตรงนั้น นี่คือความเข้าใจผิดใช่ นะมันทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดไขว้เขวไปจากหลักกรรมที่ศาสดาบัญญัติทันทีเลยเห็นไหม ดังนั้นเวลาใครบัญญัติอะไรขึ้นใหม่มันจะขัดหลักการของผู้เจ้าหมดไง นะเนี่ยอืม
แต่มันก็ยัง มีผลดีบ้างใช่ไหมคะ
มีผลดีบ้างไหม ผลผลเสียเนี่ยมหาศาล คือมันจะทำให้ศาสนาเสื่อม นะเหตุแห่งศาสนาเสื่อมจะมีสี่อย่างหนึ่งจดจำบทพยัญชนะกันมาผิดความหมายผิดอธิบายผิด นี่เลย และถ่ายทอดกันผิดในข้อที่สาม ส่วนข้อที่สองเนี่ยภิกษุว่ายากสอนยากส่วนข้อที่สี่เนี่ยภิกษุที่บวชนานเนี่ยนำผิด อ่าเป็นเถระผู้ใหญ่แล้วนำพาไปผิดนี่คือมูลเหตุของศาสนาเสื่อม เพราะนั้น แต่ละคนจะขอเติมนิดไม่ได้เหรอมันนิดนึงนะทุกคนขออย่างละนิดทั้งนั้นนะโยม สองพันกว่าปีอะโยม เป็นร้อยความเห็นญี่ปุ่นสองร้อยกว่านิกายจีนก็ไม่รู้กี่นิกายเต็มไปหมดเลยเห็นไหมนี่แหละ มันจึงเกิดสายเกิดนิกายเวลาโยมคุยธรรมะกันเธอสายไหนฉันสายนี้เธออันนี้งงไปหมดเห็นนะก็ขอคนละนิดทั้งนั้นน่ะเนี่ยไอ้พ่อตรงนี้แหละ อ่า ถึงว่าเราต้องยอมผู้เจ้าคนเดียวไงว่าพระองค์เนี่ยคือสัพพัญญู อืม
อาจารย์คะที่บอกว่านั่งสมาธิแล้วอย่างเรารู้สึกว่าทำไม่ได้เลยเราก็ไปรู้เรื่องลมจมูกแทนได้
อ่า ได้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยเราทำได้การที่จิตฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเนี่ยมันดีแล้วเพราะอะไรเพราะเราจะได้เห็นสัจจะความจริงโยม นะ จิตผู้เจ้าก็ฟุ้งเหมือนกันเราไปนั่งรำคาญแต่ผู้เจ้าบัญญัติออกมาได้ต้องเยอะเวลาฟุ้งฟุ้งไปในอะไรพระพระองค์บัญญัติเลยมันจะหลุดไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารบัญญัติออกมามันจะวนไปในสี่ขันธ์เห็นไหมท่านใช้ปัญญา และขณะที่จิตมันฟุ้งเนี่ยผู้เจ้าบัญญัติอะไรได้พระองค์บอกว่าจิตไม่เที่ยงมันจะแปรเปลี่ยนตลอดเห็นไหมพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเห็นไหมเป็นมุมปัญญาทั้งนั้น แล้วเวลามันเคลื่อนไปเนี่ยนะมันจะมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิด นะเวลาโยมดึงกลับมาสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดนั่นน่ะพระองค์บอกว่าคนนั้นจะกำหนดรู้การเกิดดับรูปนามได้ เห็นนะ อืม
หมายความว่าถ้าเกิดฟุ้งก็ให้เรารู้ว่าเราฟุ้งซ่าน
ใช่แล้วมันฟุ้งไปในอะไรแล้วรีบละความเพลินเอากลับมา
แล้วก็กลับมา
ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติลมหายใจคือลมหายใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหลักๆเนี่ยผู้เจ้าใช้กายคตาสติ ลมก็เป็นกายเป็นกายคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถเดินจงกรมก็เป็นกายคตาสติ พิจารณาความไม่งามของกายก็เป็นกายคตาสติ นี่ มีเยอะ
แล้วเวลาเดินจงกรมอะค่ะให้เรารู้สึกว่าเราเดินให้เรารู้สึกว่า
ถูกต้อง
ก้าวเท้าไหน
ถูกต้องแค่นั้น
แล้วเราเรื่องลมหายใจเข้าไป
ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
วางไปได้เลย นะ แล้วไม่ต้องมีคำพูดอะไรแล้วไม่ต้องไปยกย่องย่างอะไรนี่ผู้เจ้าไม่เคยใช่เดินปกติ นะอ่าเดินปกติธรรมดานี่
ช้าเดินไวอะไรก็ได้
ได้หมดนะ
แล้วผมยกหนอวางหนอไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องนั่นมานั่งคิดกันเองทีหลัง นะอ่า ผู้เจ้าบัญญัติการก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูคู่แขนเหยียดแขนหยิบบาตรจีวรสังกติ ดื่มเคี้ยวลิ้ม การหลับการตื่น การนั่งการนอนการพูดการนิ่งรู้ตัวหมดนะ อิริยาบถปกตินะอืม
อาจารย์การที่บอกให้ภาวนาหรือเดินทำสมาธิเพราะว่าช่วยให้จิตเนี่ย ไม่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ อันนี้คือมหากุศลให้จิตได้พักใช่ไหม
ถูกต้องการที่ทำสมาธิเพื่อไม่ให้จิตมันสอดสายไปที่โน่นที่นี่เนี่ยเป็นกองกุศลอย่างยิ่ง ผู้เจ้าบอกว่ากุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคืออะไรคือสติปัฏฐานสี่ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวถูกเราด้วยคำไม่จริงนะ เนี่ยคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้อง กุศลาสีคือสติปัฏฐานสี่กองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะพระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานสติ ดังนั้นการที่โยมมารู้ลมหายใจเข้าออกคือสุดยอดกองกุศลแล้วหลุดพ้นได้ นะ ไม่ต้องไปวิ่งหากุศลอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว อืม
เพราะว่าเราใช้จิตเขาเยอะมากเหลือเกิน
ถูกต้อง
รอให้เขาพักผ่อนนี่ก็คือ
นะ อ่า
เนี่ยได้กุศลมาก
ใช่ เรียกว่าสมถะหรือสงบหรือสำรวมอินทรีย์ นะแต่ขณะเดียวกันเวลาจิตเคลื่อนปั๊บโยมต้องเห็นการเคลื่อนเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญาเห็นว่าจิตเกิดดับ นะดังนั้นถ้าโยมเป็นสมถะเฉยๆนะ จะไม่บรรลุเป็นอริยบุคคล สมถะต้องบวกวิปัสสนาคือเห็นเกิดดับ นะถ้าโยมทำสมาธิอย่างเดียวผู้เจ้าบอกเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่เป็นเทวดาที่เป็นปุถุชนตายแล้วไม่พ้นนรก แต่ถ้าโยมทำสมาธิบวกเห็นเกิดดับเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลและจะปรินิพพานในภพนั้น นี่ มีอธิบายไว้หมดเลย
การรู้ว่าเกิดดับคือรู้ว่าไปอย่างนี้เดี๋ยวจะต้อง
นั่นถูกต้อง
ต้องรู้
ดังนั้นเวลาจิตโยมฟุ้งซ่านนั่นแหละเกิดดับมันเห็นแล้วคือปัญญาเลยต้องเข้าไปเห็นโอ้มันไม่เที่ยงเนอะมันแปรเปลี่ยนมันเกิดมันดับโอ้ สุดยอดเลย
อ่ะคำถาม
อืม อ่า
ถ้าเกิดว่าเราไม่อาจจะไม่ได้มีเวลาในการทำสมาธิหรือภาวนา
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้ในชีวิตประจำวันถ้าเราเดินเนี่ยพอเราเดินไป
อือฮึ
เดินกลับบ้านหรืออะไรเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยเราเราให้เรารู้สึกมีสติในการ
ได้ อยู่กับการเดิน
อันนี้ก็คือถือเป็นภาวนา
ถูกต้อง
หรือว่าถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสไปว่ายน้ำออกกำลังกายตอนว่ายน้ำเนี่ยภาวนาไปด้วยได้ไหม
ใช่ ได้ รู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถนะอ่า ทุกขณะหมุนแขน
คือไม่ได้จำเป็นว่าต้องนั่งสมาธิหรือว่า
ใช่ ถูกต้อง สมาธิการภาวนาเป็นการกระทำในใจ ใจอยู่กับกายจะอยู่ถ้ายืนเดินนั่งนอนได้หมดขอให้ใจอยู่ตรงนี้ ใช่กายคตาสติผู้เจ้าเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิต เอาจิตมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักคือกายนะอืม เห็นไหมพอโยมรู้คำศาสดาเนี่ยเรื่องการภาวนาง่าย นะ อ่า พุทธเจ้าสอนเนี่ยง่ายพื้นๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากมาก นะ อืม เดี๋ยวว่าไงนะ
อาจารย์ครับสรุปแล้วการหลุดพ้นต้องอาศัยปัญญา
การหลุดพ้นต้องอาศัยปัญญาไหม ใช้อาศัยทั้งศีลสมาธิปัญญา นะ
ก็คือ มีศีลแล้วมีปัญญา
ใช่หลุดพ้นได้
แต่ถ้าไม่มีศีลแต่มีปัญญาและก็สมาธิ
ได้ได้เพราะขณะที่มีสมาธิศีลครบบริบูรณ์ในตัว
แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญญา เดียวไม่มีสมาธิไม่มีศีล
ถ้ามีปัญญาอย่างเดียวเป็นปัญญาที่เห็นอริยสัจสี่ไหมถ้าใช่หลุดพ้นได้เพราะขณะที่เขาเห็นอริยสัจคือการเกิดการดับชื่อว่าตรงนั้นเป็นสัมมาสมาธิแล้ว เข้าใจไหมสมาธิจึงแฝงอยู่ในปัญญาด้วย ดังนั้นขณะที่ใครก็ตามเห็นจิตของตนเองเนี่ยมีการเกิดดับแปรเปลี่ยนเนี่ยตรงนั้นผู้เจ้าเรียกสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ นะอืม
ก็คือ ปัญญาอย่างเดียวที่ทำให้หลุดพ้น
ปัญญาปัญญาทำให้หลุดพ้นขณะที่มีปัญญา มรรคทุกองค์เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันตรงนั้น นะดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้อาศัยมรรคใดมรรคหนึ่งมันเกิดขึ้นพร้อมกันขณะจิตเดียว เช่นโยมคอยทิ้งอกุศลผู้เจ้าบอกขณะนั้นเธอได้สัมมาทิฏฐิด้วยความเห็นถูกแล้วที่มาทิ้งอกุศลได้สองมรรคสองตัวแล้ว ความเพียรที่เธอมาทิ้งอกุศลเป็นสัมมาวายามะได้อีกตัวละ สติที่มาคอยแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลเป็นสัมมาสติ และความตั้งใจมั่นที่ตั้งลงที่จิตเพื่อคอยสังเกตกุศลอกุศลเป็นสัมมาสมาธิ มรรคถูกกระทำขึ้นมาห้าองค์พร้อมกันเลยเห็นนะ นี่คือแง่มุม นะ